สวัสดีครับวันนี้เรามาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ วันนี้จะเตรียม ปลูกผักนะครับปลูกผัก แล้วก็ จะทำไว้เป็นตอนฉีดนาข้าวนะครับ ฉีดนาข้าว ก็จะมีขวดเชื้อนะครับ ขวดเชื้อสูตรซุปเปอร์นะครับ แล้วก็จะมีไข่ ไข่ไก่นะครับ ปลาร้าครับ ผงชูรสครับผม เราจะนำใส่ไปอย่างละช้อนครับ ใส่น้ำปลาร้าก่อนครับ หนึ่งช้อนนะครับ ปาด แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนครับ หนึ่งช้อนชา ครับสองช้อนก็ได้ช้อนสองช้อนนะ ช้อนแกงอ่ะใส่ไปช้อนแกงเลยนะ ประมาณนั้นครับไข่หนึ่งใบครับ ไข่หนึ่งใบนี่เราทำได้ สี่ขวดครับขวดละประมาณนี้ครับ เราก็จะคนครับ ไข่เจียวสูตรปลาร้าครับ แล้วก็จะนำไข่ ที่ ที่ตีแล้วครับ ตอนนี้มันกลับมาสู่หน้าร้อนแล้วเราก็มาทำจุลินทรีย์ใช้ได้แล้วครับผม นี่ ว้าว นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เตรียมไว้ปลูกผักครับรดผัก ได้ทุกอย่างครับงามงามหลาย งามดีมากครับผม นะครับใส่ไปขวดละช้อนครับพอครับ แล้วก็จะก็จะทำการเขย่ากันครับ ปิดฝาเขย่าเพื่อให้ อาหาร ของเรา อยู่ทั่วถึงครับ ทำพันนี้ทุกขวดครับ นี่เราก็จะมาใส่เชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับ ลงไปครับ เราจะเทลงไปไม่เต็มนะครับจะเทสัก จะเหลือให้ระบายอากาศหน่อยครับถ้าเราเต็มเกินไปขวดจะบวมจะระเบิด มันจะเป็นอาการขวดบวมครับผม นี่ครับ เพื่อใส่แค่แค่เส้นนะครับเส้นสุดท้าย นี่ครับ โอเคครับ นี่ เห็นว่านี่ก็แดงแล้ว นี่สามวันเจ็ดวันเราใช้ได้เลยครับผม ถ้าไว้นานเชื้อจะไม่ค่อยดีเกิดทำเสร็จใช้เลยจะดีมาก เหมือนว่าเชื้อกำลังแข็งแรงดีครับ นี่ครับเราก็ตากแดดไว้สามวันเจ็ดวันก็มา รดผักเราก็จะพยายามจะขยายเชื้อให้มากที่สุด เพื่อจะไว้ปลูกข้าวครับ บำรุงข้าว ฤดูกาลทำนาจะมาถึงแล้ว อีกสองเดือน อ๋อครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่าครับ เขย่าขวด นี่เป็นจุลินทรีย์ทางภาคอีสานนะครับ น้ำที่นี่จะออกเค็มๆหน่อยๆ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ แล้วก็ตากแดดไว้ครับสามวันเจ็ดวันอากาศมันร้อนเนี้ยเป็นไว แล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับผมโอเค นะครับ นู้นสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ประมาณนู้นครับนั่นคือเชื้อที่ ทำไว้นะครับ จะขยายเชื้อไว้เรื่อยๆครับ เพื่อจะเตรียมตัวฤดูกาล ทำนาและปลูกผักต่อไป นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขยายจุลินทรีย์ใช้เองแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องลงทุนครับ